การรับรู้ ชีวิต หรือรับรู้โลก ด้วยจิตวิญญาณนั้น เรารับรู้ ผ่านทางช่องทางหกช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งทาง ตาสัมผัส เห็นรูปแล้วก็มองเห็น เมื่อเห็นรูปมองเห็น เราก็เกิด ความรู้สึก ความทรงจำ ความปรุงแต่ง ความคิด ชอบ หรือไม่ชอบ เพลิดเพลินในรูปนั้น หรือเกลียด โกรธ แค้นในรูปนั้น เป็นการปรุงแต่งสะสมเป็นกิเลส เริ่มต้น ตั้งแต่เราหลุดพ้นออกมาจากครรภ์มารดา แล้วก็ต้องเผชิญ กับ สิ่งที่เห็น ทรงจำแล้วก็ปรุงแต่งอยู่เสมอ เป็นกิเลสตัณหาที่เราต้อง สะสมไปจากการรับรู้และปรุงแต่ง ทางรูปทางตา ช่องทางที่สองเป็นการรับรู้ผ่านทาง หู ได้ยินเสียง ก็จำไว้ ได้ยินเสียงก็เพลิดเพลินกับเสียง ได้ยินเสียงที่ไม่ชอบใจ ก็รู้สึก โกรธ แค้นปรุงแต่งเกิดอารมณ์ ที่ไม่ประสบ มุ่งหวัง จำไว้เป็นกิเลส ตัณหาที่ติดตัว ทางโสตประสาท ช่องทางที่สาม เป็นช่องทาง ที่รับรู้ชีวิตและโลก ผ่านทางจมูก ทางกลิ่นที่ได้สัมผัส เมื่อกลิ่นที่ชอบ ก็จดจำไว้ว่าชอบ เมื่อกลิ่นที่ไม่ชอบก็ปรุงแต่งเกลียด รู้สึกว่าไม่สบอารมณ์กับกลิ่นนั้น นี่เป็นช่องทางที่สาม ในการรับรู้ในเรื่องของกลิ่น ช่องทางที่สี่เป็นช่องทางของลิ้นที่ได้สัมผัส อาหารการกินรสชาติต่างๆเกิดขึ้น มีความรู้สึก ชอบ หรือไม่ชอบ เป็นกิเลส เป็นความเพลิดเพลิน เป็นตัณหาที่จดจำไว้ คนที่เพลิดเพลิน กับ รสชาตินี้ก็เกิดปัญหาตามมา กับ รูปหรือกาย ถ้าเกิด อุปโภคบริโภค อาหารเกินกว่าความจำเป็น หรืออาหารที่ไม่ ถูก สุขลักษณะ ก็จะเกิดพิษภัยกับร่างกาย มีผลทำให้ชีวิตต้อง ประสบ ความทุกข์ยากทางกาย ในอนาคตต่อไป ช่องทาง ที่ห้าเป็นช่องทางของการ สัมผัสทางกาย ร่างกายของเรา เกิดการสัมผัส รู้สึก ร้อน เย็น อ่อน แข็ง เกิดการปรุงแต่ง เกิดความ ใคร่ในอารมณ์ ที่จดจำไว้ในการสัมผัส เกลียดในการที่จะได้รับการสัมผัสเมื่อถูกทำร้าย เกิดอารมณ์โกรธแค้น ก็เกิด กิเลสตัณหา เกิดขึ้นในจิตวิญญาณในส่วนของความทรงจำ ในส่วนที่หกเป็นส่วนสุดท้าย เป็นความรู้สึกนึกคิด ที่เกิดขึ้นมา จากความทรงจำการปรุงแต่งจากจิตใจ มีอารมณ์ โลภ มีอารมณ์โกรธ มีอารมณ์หลงต่อสิ่ง ที่เกิดขึ้นมาในจิตใจ ทำให้เกิด กิเลสตัณหาปรุงแต่ง สะสมไว้ในจิตใจ สิ่งเหล่านี้ ถ้าเราจดจำ ไว้แต่ในสิ่งที่ดี ชีวิตก็จะมุ่งไปในสิ่ง ที่ดี หากเราจดจำศึกษาในสิ่งที่ ไม่ดี ก็จะทำให้ชีวิตนั้นมุ่งไปในสิ่ง ที่ไม่ดี สิ่งเหล่านี้เราจึงเรียกว่า มนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ บัญญัติขึ้นในโลกนี้ ซึ่งประกอบด้วยร่างกาย และจิตวิญญาณ ร่างกาย ท่านก็ทราบแล้ว ว่าเป็นสิ่งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง แล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็จะเสื่อมสลายไป เป็นธรรมดา เราจึง เรียกว่ารูป ซึ่งแท้ที่จริงนั้น ถ้าเรามองดูภายนอก ก็อาจจะเห็นส่วนหัว ส่วนลำตัว ส่วนขา ส่วนแขน หรือเห็นเป็น ผม เป็นขน เป็นเล็บ เป็นฟัน แล้วก็เป็นหนัง สุดท้ายรวมแล้ว ก็คือองค์ประกอบของ ธาตุสี่ธาตุที่มารวมตัวกัน เรียกว่าร่างกายมนุษย์นี้ ได้แก่ธาตุดิน คือส่วนประกอบของร่างกายที่เรามองเห็น อาหารที่เรากินเข้าไป กินที่ดีที่ถูกสุขลักษณะ กินแบบพอเพียง พอดีอย่างมีสติ ร่างกายนี้ก็จะดำรงชีวิตอยู่ได้ เป็นเวลานาน แต่อย่างไรก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยปี หากกินสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปก็ตกค้างเป็นพิษ ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ นี่คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ร่างกายมนุษย์ต้องการน้ำ เพื่อไปหล่อเลี้ยง น้ำที่ เกิดประโยชน์กับร่างกาย น้ำที่ไม่มีสารเจือปน เช่น เหล้า สุรา น้ำหวาน น้ำที่มีสารเคมีติดค้าง สิ่งเหล่านั้น ดื่มเข้าไปทำลายเป็นพิษกับร่างกาย ถ้าหากเราดื่มน้ำพอเพียงกับร่างกาย และน้ำนั้นบริสุทธิ์ ร่างกายก็จะ สามารถดำรงอยู่ได้ ตามสภาพของธาตุดิน ธาตุที่สามเป็นธาตุลม ลมนั้นเป็นสิ่งที่จะ นำไปสู่ การ หล่อเลี้ยงของร่างกาย หากเราหยุดหายใจเพียงแค่ สี่นาที จะไม่มีอากาศเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ก็จะทำให้ รูปและนามนี้เสื่อมสลาย สิ้นสุดไป ธาตุที่สี่เป็นธาตุไฟ เป็นธาตุแห่งความร้อนที่จะเผาผลาญ ร่างกายเผาผลาญอาหาร รักษาระดับ ความสมดุลของอุณหภูมิในร่างกาย ไม่ร้อนเกินไป ไม่เย็นเกินไป สิ่งเหล่านี้ก็มีความสำคัญ เวลาร่างกายเรา หมดลมหายใจ สิ่งแรกที่ธาตุจะเสื่อมก็คือ ลมหมด เมื่อลมหายใจหมด ส่วนต่างๆของร่างกายก็หยุด เริ่มเสื่อมสลายตามสภาพ ส่วนที่เป็นธาตุน้ำก็จะแตกเป็นน้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำปัสสาวะ ร่างกายแข็งเขียวเพราะขาด อุณหภูมิธาตุไฟ ธาตุน้ำแตกก็จะมีแต่ความเน่าเฟอะเกิดขึ้น ความสวยงามของที่เรายึดติด ในเรื่องรูป ก็ ไม่เป็นที่น่าดู สุดท้ายก็จะเหลือแต่กระดูก เนื้อหนัง ขน ผม เล็บ ก็จะ สูญสิ้นเสื่อมสลายไป เมื่อถึงกระดูกแล้วก็จะต้องเสื่อมสลายไปเป็นธาตุดินในที่สุด และทั้งหมดนี้ คือชีวิต ที่เราควรจะรับรู้ ถ้าเรารับรู้และปฏิบัติให้ถูก มันก็ไม่สายเกินแก้ ที่เราเกิดมาในภพนี้ ที่จะมีชีวิต ที่ถูกทาง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เราท่านทั้งหลาย ต้องมีสติ ไตร่ตรอง และใช้ชีวิต อย่างมีปัญญา กับชีวิตที่เราเกิดมา บนโลกใบนี้ เป็นสิ่งที่หายาก เป็นสิ่งที่เกิดมายาก อย่าประมาท ใช้ชีวิต ให้ถูกทาง